สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารู้จักกับอุปกรณ์ชิ้นนี้กันนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Stepper Motor นะครับเจ้าตัว Stepper Motor เนี่ยมันแตกต่างจาก Servo Motor ที่เราใช้ในตอนที่แล้วยังไงนะครับ ก็คือเจ้าตัว Stepper เนี่ยมันมีความสามารถนะครับในการหมุนไปตามองศาได้อย่างแม่นยำนะครับมากกว่าเจ้าตัว Servo Motor นะครับยกตัวอย่างนะครับ เช่นผมต้องการจะหมุนไป 5 องศานะครับ เจ้าตัว Stepper เนี่ยมันก็จะหมุนไป 5 องศาพอดีเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งจะเหมาะสมกับงานที่ต้องการความแม่นยำสูงนะครับ เจ้าตัว Stepper เนี่ยมันก็มักจะใช้บ่อยนะครับในพวกเครื่องที่เป็นเครื่องอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็น 3D printer นะครับ เป็นเครื่อง CNC นะครับ มันก็จะใช้เจ้าตัว อุปกรณ์ชิ้นนี้กันนะครับ ทีนี้จริงๆแล้วเจ้าตัวชื่อของมันนะครับที่ชื่อว่า Stepper Motor เนี่ย เพราะว่าการควบคุมมันเนี่ยเราจะควบคุมเป็น step ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยผมอยากจะสอน basic เกี่ยวกับไฟฟ้านิดหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามีแท่งโลหะ 1 แท่งนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมมีแท่งสีเหลืองอันนี้นะครับ สมมุติว่าเป็นแท่งโลหะนะครับ ถ้าเกิดว่าผมนะครับนำสายไฟนะครับ หรือว่าขดลวดนะครับ ที่มีฉนวนคุมอยู่นะครับ ที่มีฉนวนคุมอยู่นะ พันในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟบวกลบเข้าไปแบบนี้ครับ จ่ายไฟ VCC เข้าไปด้านหนึ่งแล้วก็ จ่ายกาวเข้าไปอีกข้างหนึ่งนะครับ เจ้าตัวแท่งเหล็กอันนี้เนี่ยมันจะทำตัวเป็นแม่เหล็กทันทีเลยครับ เมื่อเราจ่ายไฟนะครับ เจ้าตัวแท่งเหล็กตรงกลางเนี่ยมันก็จะกลายสภาพเป็นแม่เหล็กขึ้นมานะครับ ซึ่งทิศทางของมันเนี่ยก็จะเป็นตามกฎมือขวานะครับ ผมคงจะไม่ไปลงรายละเอียดลึกมากนะครับ เอาเป็นว่ามันจะกลายเป็นแม่เหล็กนะครับ ซึ่งด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นขั้วเหนือ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะกลายเป็นขั้วใต้นะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าตัว แม่เหล็กอันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับเขาก็ทำแบบนี้ครับ เจ้าตัว Stepper Motor เนี่ยมันจะมีขดลวดอันนี้เนี่ยอยู่หลายชุดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวที่เรามีอยู่ตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ก็คือแบบนี้นะ ก็คือมีขดลวดอยู่ทั้งหมด 4 ชุด นะครับ และตรงกลางนะครับ ตรงกลางเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กถาวรอันหนึ่งนะครับอยู่ตรงกลางนะ ซึ่งมันก็จะเหมือนเราเอา หมุดไปปักที่เจ้าตัวแม่เหล็กถาวรตัวนี้นะครับ ซึ่งไอตัวแม่เหล็กถาวรตัวนี้เนี่ยมันสามารถหมุนได้อิสระรอบจุดหมุนตรงกลางตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่เราทำนะครับ เวลาที่จะใช้เจ้าตัว Stepper Motor ก็คือเราจะจ่ายไฟให้กับขดลวดแต่ละชุดเนี่ยไม่พร้อมกันนะครับเพื่อขยับเจ้าตัวแม่เหล็กตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ผมจ่ายไฟให้กับขดลวดตัวบนตัวนี้นะครับ เมื่อผมจ่ายไฟปุ๊บขดลวดตัวบนมันก็จะกลายเป็นแม่เหล็กใช่ไหมครับ ตรงสีน้ำเงินตรงนี้ก็คือขั้วเหนือ สีแดงก็คือขั้วใต้ใช่ไหมครับ แน่นอนว่าเนื่องจากว่ามันเป็นแม่เหล็กนะครับ ฉะนั้นเนี่ยขั้วเหนือมันก็ต้องดูดขั้วใต้ถูกไหมครับ ขั้วใต้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนาะ ฉะนั้นไอ้เจ้าตัวแม่เหล็กตรงกลางนะครับที่เป็นโรเตอร์ตัวนี้นะครับ มันก็จะหมุนไปหาขั้วเหนือในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าผมต้องการจะหมุนไปต่ออีกนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาจ่ายไฟให้ขดลวดตัวนี้แทนนะครับ พอผมจ่ายไฟให้ขดลวดตัวนี้นะครับ ขั้วเหนือมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เจ้าตัวโรเตอร์มันก็ต้องหมุนมาให้มาอยู่ตรงนี้แทนถูกไหมครับ ผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จ่ายไฟ สลับไปเรื่อยๆ ในลักษณะนี้นะครับเพื่อหมุนเจ้าตัวโรเตอร์ตรงกลางนะครับหรือว่าหมุนไปในตำแหน่งที่ผมต้องการนะครับซึ่งการหมุน 1 ครั้งแบบนี้นะครับการหมุน 1 ครั้งแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่า1 step นะครับหมุน 1 ก๊อกเนี่ยเราจะเรียกว่า1 step นะครับฉะนั้นเนี่ยการใช้เจ้าตัว Stepper Motor เนี่ยเราจะต้องจ่ายไฟทีละ step ไปเรื่อยๆนะครับให้เจ้าตัวโรเตอร์เนี่ยมันหมุน แต่นะครับจริงๆแล้วเจ้าตัวมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้หมุนครบรอบเร็วแบบนี้นะครับของจริงเนี่ยมันเอาเจ้าตัวโรเตอร์ตัวนี้เนี่ยไปหมุนเฟืองอีกนะครับเพื่อทดให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวโรเตอร์นี้หมุนครบ1รอบเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเจ้าตัวแกนของมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะหมุนครบ1รอบพอดีนะมันอาจจะต้องหมุนเจ้าตัวโรเตอร์ตัวนี้มันต้องหมุนเป็น10 10รอบนะครับเจ้าตัว แกนตัวนี้มันอาจจะหมุนไปแค่ 5 องศาก็ได้นะมันขึ้นอยู่กับว่าอัตราการทดของเกียร์เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่าเวลาเราสั่งให้มันหมุน1 step นะครับมันก็คือการย้ายเจ้าตัวขดลวดที่เราจ่ายไฟให้ 1 ครั้งนะครับอันนี้เราจะเรียกมันว่า1 step นะครับซึ่งการหมุนแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่า full step one phase นะครับก็คือการหมุนแบบ full step นะครับแล้วก็ใช้1 phase นะครับ full step อันนี้คืออะไรนะเดี๋ยวผมขอติดไว้ก่อนนะเพราะว่ามันมีการหมุนแบบ half step ด้วยนะครับแต่1 เฟสอันนี้เนี่ยหมายความว่าเราจ่ายไฟให้ทีละเฟสก็คือจ่ายไฟให้ขดลวดเนี่ยทีละตัวนะครับมันมีวิธีการหมุนอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือแบบที่เราเรียกว่า full step two phase นะครับหรือว่า full step 2 phase นะวิธีการก็คือต่างจากเมื่อกี้นะครับตรงที่เมื่อกี้เนี่ยเราจ่ายไฟให้ทีละขดลวดถูกไหมครับรอบนี้เนี่ยผมจะจ่ายไฟให้ทีละ2ขดลวดนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นผมจ่ายไฟให้2ขดลวดนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้เจ้าแม่เหล็กขั้วใต้ตัวนี้นะครับมันจะต้องดูดกับขั้วเหนือถูกไหมครับแต่ว่าเนื่องจากว่าขั้วเหนือเนี่ยมันมีอยู่2อันด้วยกันฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแย่งกันทำให้เจ้าตัวโรเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันหมุนไปที่มุม45องศาแบบนี้ นะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าผมจะไป step ต่อไปนะครับสำหรับวิธีนี้นะครับก็คือผมจะต้องเปลี่ยนมาจ่ายไฟให้2ขดลวดด้านขวาตรงนี้แทนนะครับพอผมเปลี่ยนมาจ่าย2ขดลวดนี้นะครับมันก็จะหมุนมาด้านนี้นะครับก็คือหมุนมา90องศานะครับมาที่มุมเฉียงระหว่างเจ้าตัวขดลวด2อันนี้นะครับ step ต่อไปนะครับก็คือย้ายมาใช้อันล่าง2อันล่างนะครับแบบนี้นะครับ หมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะงั้นเนี่ย ทุกๆ step ของการหมุนแบบนี้เนี่ยจะต้องใช้ขดลวดเนี่ย2อันเสมอนะครับ ซึ่งการหมุนแบบนี้เราจะเรียกมันว่า full step two phase นะครับหรือว่า full step 2 phase นะครับเพราะว่าเราจ่ายไฟให้กับขดลวดเนี่ยทีเดียว2อันนะครับทีนี้คำถามคือแล้วทำไมเราถึงต้องใช้ full step two phase นะครับเพราะว่าการที่เราใช้ขดลวด2อันเนี่ยในการดึงแม่เหล็ก1อันเนี่ย มันจะให้ผลลัพธ์ของแรงเนี่ยมากกว่าการใช้ขดลวดตัวเดียวนะครับเหมือนกับที่เราทำตอนแรกนะเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราหมุน full step เนี่ยเราเลยนิยมที่จะใช้หมุนแบบ full step two phase มากกว่านะเพราะว่ามันให้ torque มากกว่านะหรือว่าให้แรงในการหมุนเนี่ยมากกว่านะครับทีนี้มันมีวิธีการหมุนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า half step นะครับ half step ทำยังไงนะครับวิธีก็คือคล้ายๆกับการเอาแบบแรกกับแบบที่2เนี่ยมารวมกันนะครับก็คือยกตัวอย่างนะครับเช่นผมเริ่มจากแม่เหล็กตัวนี้นะครับจากนั้นเนี่ย step ถัดไปนะครับผมไป หมุน 45 องศาก็คือทำให้ 2 อันนี้ติดพร้อมกันนะครับไอ้เจ้าตัว โรเตอร์ก็จะหมุนไป 45 องศานะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะหยุดจ่ายไฟให้กับขดลวดตัวนี้นะครับเหลือแค่ตัวบนเนาะมันก็จะขยับไปอีก 45 องศานะครับ step ถัดมาก็คือผมจะจ่ายไฟให้ตัวนี้นะครับมันก็จะหมุนไปอีก 45 องศา step ถัดมาอีกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเลิกจ่ายไฟให้กับขดลวดตัวนี้มันก็จะหมุนไปอีกนะครับผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนมันครบรอบนะครับแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่า half step นะครับข้อดีของ half step ก็คือ1 step เนี่ยมันจะหมุนทีละ 45 องศานะครับซึ่งทำให้การหมุนเนี่ยมันละเอียดมากกว่าแบบ full step นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เจ้าตัว Stepper Motor เนี่ยก็เลยใช้ได้ทั้งหมด 3 แบบนะครับก็คือแบบแรกสุดนะเป็นแบบ full step 1 phase นะครับแล้วก็แบบ 2 เป็น full step 2 phase นะครับแล้วก็แบบที่ 3 ก็คือ half step นะครับทีนี้เราก็รู้ทฤษฎีแล้วนะครับเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยเราจะมาลองใช้เจ้าตัว stepper ตัวนี้กันนะครับ